อืม
โอ้ชองเฉีย
สองสี่
อืม สองสี่
อืม
ชองเฉีย
อืม โอ้ สองสี่ ตรงกับทะเบียนรถพอดีเลย
ชองเฉีย
เออ
อืม
โอ้ชองเฉีย
อืม
หกชองเฉีย
อื
อืมหกสองสี่
ม โอ้
เอาไว้จักตัว
สองสี่หรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่บัวนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็หลัง หลังจากที่มีสงครามตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยใช่ไหมครับพี่บัว
ค่ะ ยังไม่ได้กลับค่ะ ก็ดูสถานการณ์อีกสักวันสองวันก็น่าจะได้กลับแล้ว
ครับผม ก็น้ำเสบียงที่เขาบริจาคมาให้นี่ก็ใกล้หมดแล้วใช่ไหมพี่บัว
ค่ะ ใกล้หมดแล้วค่ะ
อืม ครับผม เพราะว่าก็ ก็คือครอบครัวทางของพี่บัวนี่ก็คือเป็นครอบครัวใหญ่นะครับมีทางหลานแล้วก็มีตากับยายหลาย
ค่ะ
หลายท่านอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อืม ก็คือว่าไปไหนมาไหนก็อาจจะลำบากนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะอพยพมาไกลด้วยจากบ้านของพี่บัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำก็เหลือแค่นี้ใช่ไหมคะพี่บัว
ค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะ
สอง สี่ ห้า ห้าแพ็คเนาะ
เออ ครับ เอานะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะช่วยนะครับผมอพยพนะแบบช่วยค่าน้ำค่าอะไรก็ให้ติดต่อเบอร์โทรพี่บัวได้เลย เพราะว่าเสบียงที่เขาบริจาคมาตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่นี่ก็ไม่มีรายได้เลยใช่ไหมพี่บัว
อ่า ไม่มีค่ะ ปกติอยู่บ้านก็ยังมีบ้าง อย่างเงี้ย ได้ออกไป อ่า พ่อกับแม่ได้ไปกรีดยางบ้าง อย่างเงี้ยแต่ทีนี้
อ๋อ
ไปไม่ได้เลย
ครับ
ค่ะ ไปก็เราไม่กล้าไปกรีด อย่างเงี้ย ถ้าไปก็ไปดูวัวได้แป๊บเดียว
ครับ
ไปเช้าเย็นกลับ อย่างเงี้ย รีบกลับบ้าน
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ย อยู่อยู่ไม่ได้
ครับ
รีบกลับจากที่บ้านมาอยู่ที่นี่ อย่างเงี้ยบ้านญาติ
ครับผม ครับ ก็คือไปอยู่นานไม่ได้ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่มี ไม่มีรายรับเลย มีแต่รายจ่ายอย่างเดียว
จ้ะ มีแต่รายจ่าย
อืม ครับผม
ส่วนน้อยที่จะได้รายรับ
ครับ
ส่วนน้อย
อ๋อ เผื่อท่านผู้ชมเนี่ยอยากช่วยผู้ลี้ภัยเนาะ
ค่ะ
แบบก็คือหนีมาจากชายแดนนะครับ อยากจะช่วยเป็นค่าน้ำแพ็คอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ากับคงกับข้าวค่าขนมหลานนี้ก็ได้ เพราะว่า
ค่ะ
มากันหลายคนเนาะ ก็คือเนื่องจากครอบครัวนี้ไม่มีรายได้
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องหาเงินมาซื้อกับข้าวกินอย่างนี้ใช่ไหมพี่บัว
ค่ะไม่มีรายได้ก็ส่ง ส่งผลกระทบหลายครอบครัวเหมือนกัน
เออ แบบมันไม่ใช่แค่พี่บัวเนาะ
ใช่ค่ะใช่
โดนกันหมดเลยคนที่อยู่ชายแดน
โดนกันหมดเลย โดนกันหมด
เออ คนที่อยู่ชายแดนก็คือลำบากไม่มีรายได้
ค่ะ
อืม เอฟ ซี เอฟ ซี บอกให้ขึ้นเบอร์โทรท้ายคลิปด้วย ได้ครับผมเดี๋ยวแอดมินขึ้นให้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปลงให้เนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูดวงเนาะ พี่บัวก็ยังดูเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ดูได้ค่ะ ดูได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
ครับ
ดูได้ปกติค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยใช่ไหม
ครับ
ค่ะเพราะว่าเงียบอยู่นะ
คะ
ก็ แต่ก็มีโทรถามกันบ้าง อย่างเงี้ย
ค่ะ
สองสามรายโทรมาก็เป็นห่วง
อืม ครับ โทรถามว่าเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมพี่บัว
ใช่ค่ะใช่ได้กลับบ้านยัง อะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นห่วงเหมือนกัน
เออ ครับ
ไอ้ตัวเรากลับ กลับไม่เป็นไร อย่างเงี้ย แต่เราก็ห่วงเด็กน้อยกับคนแก่
อ๋อ ครับ ครับผม
ก็เลยยังไม่กลับ
ครับ ครับ ก็รอบก่อนมาเนาะ ก็มีพ่อแม่ เอฟ ซี ต่าง ต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะ
นะครับ มา มาทำพิธีถอนของถูกไหมพี่บัว
ค่ะ มาค่ะ มา มาไกลอยู่
อืมครับ ครับผมไก่
มาถอนคุณไสยออก
นะท่านผู้ชมอืม อ๋อสวัสดีครับขอเบอร์น้องบัว
เขาเขาดีขึ้นหรือยังคะพี่บัว
อ่าถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นเป็นช่วงๆ
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยแต่เพราะว่าของของของเขาเนี่ยโดนที่บ้าน
อ๋
แต่เขา
อืม
อ
ก็มาถอนออกได้แค่แบบออกเป็นบางส่วนให้เขาได้แค่ทุเลาลงได้เดินได้ได้แบบทำอะไรค่อนข้างจะสะดวกขึ้นนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่ามันดีขึ้นไหมดีได้แค่ชั่วคราวเราทำได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่ถ้าทำที่บ้านเนี่ยบางที่เนี่ยจะออกหมดแล้วเราก็จะเรากันให้ด้วยอย่างเงี้ยเราจะกันให้ด้วย
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้เรากันได้แค่ตัวคน ได้แค่ตัวคนเท่านั้น
อ๋อ ก็คือทางที่ดีต้องเดินไปทำอยู่บ้านเดินทางไปทำอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับผมเนาะแต่ว่าก็แปลกนะครับผมเลของค์ปู่ท่านองค์ปู่พิราบเขียนให้ไปออกต่างประเทศตลอดเลย
ค่ะ
อืม ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
ค่ะออกส่วนมากจะออกต่างประเทศงวดนี้ออกต่างประเทศหมดเลย ไม่มาไทยเลย
เออ เลของค์ปู่ไปออกต่างประเทศหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะอืมก็ถือว่า
เพราะว่าเลขไทยไม่มีเลข เก้า เลยเนาะมีแต่เลขห้า
เออ นะครับองค์ปู่ให้สองแปดเก้าออนออกสองแปดห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับก็คือเลของค์ปู่นี่ส่วนใหญ่จะไปออก
น่าจะเป็นเลขของน้องส้มฉุนที่ออกงวดของงวดที่น้องให้มีเลขห้างวดนั้น
อ๋ออ๋อ ครับ
ใช่เพราะงวดนั้นของน้องไม่ออก
ครับ
อ่าน่ะรายการมาออกงวดนี้แทนหรือเปล่าก็เราก็ไม่แน่ใจ
ครับ ครับผม
น่าจะมีอยู่
ครับครับผมก็คือที่จะให้องค์ปู่ท่านเขียนให้รอบนี้นี่อาจจะชอบ เอฟ ซี อาจจะชอบก็ได้อาจจะไปซื้อต่างประเทศก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าสังเกต
บางทีเลขมันก็จะไปไปมามาบางทีถ้าออกต่างประเทศแล้วก็จะไม่มาไทยก็มี
อ๋อครับ
อย่างนี้ บางทีก็ออกไทยแล้วก็ยังมาออกต่างประเทศอีกก็มีเป็นช่วงไปอย่างนี้
อืมครับครับผมบางทีออกต่างประเทศแล้วก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมันมามาออกไทยอีกหรือเปล่าอย่างนี้เนาะพี่บัวเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อืมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากติดต่อดูดวงก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรพี่บัวนะครับผมได้เลยเนาะนะครับ
ค่ะ ได้โทรมาทางนี้ได้เลย
ครับครับผม
ทางเบอร์โทร
แล้วเมื่อกี้เห็นพี่บัวบอกว่าปู่องค์อื่นจะมาลงถูกไหมพี่บัว
อ่าความรู้สึกเหมือนปู่ท่านอื่นน่าจะลงมาอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นปู่อะไรครับพี่บัว
อันนี้น่าจะเป็นปู่เกี่ยวกับปู่พญานาคหรือเปล่าความ
อ๋อ
การหาวการอะไรเงี้ยของท่าน
อ๋อท่านดันมาแล้ว
เหมือนใช่ใช่ความรู้สึกเหมือนท่านจะมาอย่างนี้
อื มครับผม
เพราะว่าท่านดันมาน้ำตาท่านไหลด้วย
ครับ
ตอนช่วงหาวออกมาน้ำตาท่านไหลออกมาอยู่
อืมครับผม
เนี่ยก็เลย
แต่ว่าน่าจะไม่ใช่ปู่พิราบใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะใช่เลยคิดว่าอาจจะไม่ใช่ปู่พิราบ
เออ ครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปแอดมินลงเบอร์โทรให้นะครับเดี๋ยวให้พี่บัวอัญเชิญองค์ปู่ท่านเนาะ
ค่ะ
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 นะครับ
เผื่อใครอยากดูดวงเนาะ อยากจะร่วมค่าอาหารสด
ค่ะ
ค่าน้ำนะคะ
<laughs> อืม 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 เฮียสเกสเกสเกส
อืมองค์พระแม่มาแล้ว องค์พระแม่ใช่ไหมครับ
อืม
องค์พระแม่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมโอ้สเกสเกสเกสนะแกสะกะเสียกะสะ อืม
ค่ะองค์แม่เชิญค่ะ
นะ อืม
ขออนุญาต
อืม ขอขออนุญาตองค์แม่เนาะ
ค่ะ ขออนุญาตให้เปิดทางให้เนาะ ให้เลขรัฐบาลไทยถูก
อืม
ตรง ๆเด้อค่ะพระแม่
เออสเกสมากะสนะ อืม <laughs> เออดีดีดีนะสแกนมาสีเนี่ยกะสะโกเส อืมนั้นได้กลับบ้านแล้ว
อ๋อ
นะอืมนะ
อืมค่ะ
ครับ
สาธุเนาะ ให้พี่บัวได้กลับบ้านเร็ว
อืม
ๆ นะคะ
ครับ
อืมอ่ะ
อืมองค์แม่ดูทรงดีใจเนาะ
อืม
หลังจากที่รอบก่อนลงมาองค์แม่องค์พระแม่ก็น้ำตาไหลเลยร้องไห้นะครับ
มาสกินะมา
ก็ขออนุญาตองค์พระแม่เนาะ มาขอแนวทางโชคลาภปู่นะคะ
อืมขอให้องค์พระแม่เปิดทางองค์ปู่ อ่ะองค์ปู่มาแล้วนะครับ
โอ้ ปู่
อืมองค์ปู่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นปู่พิราบบ่น้อค่ะ
องค์ปู่มาแล้วใช่ไหมครับ
อืม
อ๋ออ๋อองค์ปู่ท้าวเวส
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ลูกหลานมาขอโชคลาภเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
อืมครับองค์ปู่
วันนี้องค์ปู่ฉันน้ำนะคะ
หือ
ฉันน้ำแดงค่ะ หมากหมาก มันกัดปากปู่เนาะ
ปู่กินกินน้ำแดงก่อนก็ได้ครับปู่
ได้ไหมปู่
ปู่จะเอาเอาเอาหมากไหมครับปู่
อืม คำหนึ่ง
เอาหมาก
อ๋อเอาหมากอ๋อปู่อยากได้หมากนะครับ
ทำน้อยๆพอนะ
อ๋อ
ไม่ต้องเยอะๆนะ
เอาคำหนึ่งเอาคำเดียว
อืม
อืม
เออเออเออ
ปู่ชอบหมากใช่ไหมคะ
อืมเออเออมา yes นี่มานี่เด้
แป๊บหนึ่งปู่
อืม
อืม <laughs> เออ อืมปู่ก็ดูดบุหรี่กับเขานะ
อ๋อ
อืมแต่ล่างไม่ดูดเนาะ
ครับปู่
ค่ะ
ปู่ก็จะไปดูดกับเขานั่นแหละนั่นน่ะ ล่างล่างให้เขาไปก็ดูดให้ปู่นั่นแหละนะ
อ๋อ ครับครับปู่ งั้นปู่เอาบุหรี่ไหมครับปู่
อืมล่างไม่ดูดนะ
หลัง
ล่างไม่ดูด
หลังอะไรไม่ได้
อืม
อ๋อ
นะคะ
ดูดไม่ได้นะ
ครับครับปู่ อืม วันนี้ก็อันลูกหลานก็เป็นตัวแทน เอฟ ซี ครับปู่อยากจะมาขอโชคลาภองค์ปู่
เออนะ เอ๊ะ อ่ะ
ปู่
ฮะ
อืม หมากหวานไหมปู่
อืม
อืมใช้ได้ ปู่บอกใช้ได้
อืม
อืม
บ่แม่นเลขที่เข้าบ่เนาะค่ะเนาะ
อ้าว
อืม ฝาดหน่อยเนาะ
ฝาดหน่อย
อืม
อืมไม่ไม่ค่อยหวานใช่ไหมครับปู่
อืมฝาดฝาดนะ
ฝาดอืม
อืม
ทำไม อืม
อืม
กระดาษพี่หนึ่ง
อืม
อืมองค์
ขอโชคขอลาภปู่เนาะ
องค์ปู่ถามองค์ปู่พิราบให้หน่อยได้ไหมครับปู่ทำไมเลขเลของค์ปู่พิราบมันไปออกต่างประเทศหมดเลยครับปู่
อืม
เลของค์ปู่พิราบไปออกต่างประเทศหมดเลยครับปู่
อืมปัดออกนะ
ปัดออก
อืม
อ๋อ ครับปู่ โอ้ยลูกหลาน เอฟ ซี ก็ผิดหวังกันหลายคนเหมือนกันครับปู่งวดที่ผ่านมา
อืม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 อะไรนะ อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็ได้มามั่งเล่นได้มั่งเสียมั่งนะ
อืม อ๋อครับปู่ได้บ้างเสียบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมปู่ให้สองแปดเก้ามันออกสองแปดห้าเนาะ
อืม
ถ้าได้สองแปดห้าก็จะได้โต๊ด
อืม ค่ะ
อืม
เออมัน
อืมอืม
ผิดไปตัวหนึ่งครับปู่
อืมอืม
กระดาษให้ปู่
อืมมามา
อืม
วันนี้ขอเป็นเลขไทยตรงๆเด้อค่ะปู่เด้อ
อืมเออ
สามตัวสองตัว
เอาลงต่ำๆให้เขาเห็นด้วยนะ เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นเวลาปู่เขียนนะ
อ๋อ อ๋อครับครับได้ครับปู่
อ๋อค่ะ
สร้างห้องน้ำหรือสร้างอะไรทุกเด้อโอ้
โอเค
อืม
ยถือว่าบุญบารมีของเราแม่
อืม
มากน้อยต้องไม่ไม่ได้กายทุกเกณฑ์ทางวัดของเราไม่มีคณะกรรมการนะโยมนะ ที่จะลงไปยื่นไม้และยื่นตองกัน มีแต่บุญใหญ่เท่านั้นที่นำมาแจกจ่ายให้ญาติโยม
จะมาจอดทำไมผม
ร่วมกันติดร่วมกันแปดทีเดียว เจ้าของเชิญได้ทุกคนทีเดียวนิยมเด้อ
อืม
ทางวัดของเราก็ไม่ได้จ่ายได้เกณฑ์ก็บอกออกมาสร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดีกัน
อืม อืม อืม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  อืม อืม
อืม ชัดนะคะวันนี้ ปู่ให้ชัดนะคะ
นะครับอันนี้ไม่ใช่องค์ปู่พิราบนะครับ ก็คือองค์ปู่เวทท่านนะครับ
เพิ่นก็ให้แม่นคือกันเดะเนาะ
อ่า
อืม
ก็ขอบคุณได้ทุกคนในโยมเด้อไหนจะร่วมเป็นเจ้าภาพสักคนละเล็กคนน้อย ออกมาสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันจะโยมจ๋า
อืม อืม
ทางวัดของเราไม่ได้จ่ายได้เกณฑ์
อืม
เราก็เอาบุญใหญ่
อืม
อืมครับผม
โอ้ มาปิดทอง
อืม
ชัดเจน
นะโยมเด้อ
อืมค่ะ
อืมครับ
เออ มาปิดทองด้วยกันจ้า
อืมคนนี้แหละ
ไป
อืม
จะเห็นเป็นตัวใดพี่นิว
อ่าครับ
อืมอืม
เลขมันลอยมาอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
อืมลอยมานะ
อ๋อ
อืม
เลขลอยมา
มา อืมอืม เนี่ย ไม่อย่างอ่ะ
อืม
นะ
อืม ค่ะ
อืม
อืมปู่เห็นเลขลอยมาใช่ไหมครับปู่
อืมอืม
โอ้ยก็มองง่ายมากเลย
อืม
องค์องค์ปู่เวทท่านเขียนให้ดูง่าย
อืม
นะครับ
ตัวใด
ศูนย์เออปู่องค์ปู่ท่านเขียนสามก่อน
อืม
อืม
สามแล้วก็ศูนย์
อืม
แล้วก็หก
อืมจะเขียนหกศูนย์สามก็ได้หรือสามศูนย์หกก็ได้
แม่นบ่น้อค่ะปู่
เขียนสลับไปสลับมาอย่างนั้นก็ได้
อ๋อครับ
ค่ะ
เขียนไปเถอะ อืมสลับกันอยู่ในนี้แหละ
อืม
สลับไปสลับมาอยู่ในนี้แหละ นะ
สามศูนย์หก
อืม
เนาะค่ะเนาะ
อืมอืม
สาธุให้มาเลขไทยตรง ๆ เด้อค่ะปู่
อืม หกศูนย์สามหรือสามหกศูนย์อะไรก็ว่าไปนะ
อื
อยู่ในนี้แหละอืม
มครับปู่
อืม
มันมันจะไปออกต่างประเทศไหมครับปู่วันนี้
อืม อืม อันนี้ก็บอกไม่ได้นะ
อ๋อครับกลัวแต่เลของค์ปู่มันจะไปออกต่างประเทศอย่างเงี้ยครับปู่อ๋อ
<chuckles>
เอฟ ซี ว่าสามหนึ่งเก้าสามศูนย์เก้าอืมเออเป็นตัวหนึ่งได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม อ่ะ เอางายๆเนาะ
สามห่นึ่งเก้าสามศูนย์เก้า
อืมอันนี้ก็เป็นหลักแล้วเนาะ
ครับ
อืม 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 อ่ะ อันนี้ก็ตายตัวแล้วใช่ไหม
ครับปู่
อืม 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 อืมเก้าก็ไม่มาหกก็ไม่มาแล้ว อืม
มันสิมางวดนี้แม่นบ่ค่ะปู่
อืมงวดก่อนเลขเก้าปู่ไม่มาเลย
อืม อืม อืม
องค์ปู่พิราบเนาะอ
อืมื
ม
เอาไปจี้กันเอาเอง ตัดหน้าตัดหลังตัดกลางตัดอะไรกันเอาเองหายเรื่อย
ครับปู่
อืม
สาธุนะคะ
ง่ายๆนะ อืมอยู่ในนี้แหละอืม
สาธุสาธุครับปู่ อืมครับอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยเนาะเอฟ
อืมอืม
ซีท่านไหนอยากจะไปเสี่ยงโชคลาภต่างประเทศก่อนก็ได้
อืม อืม
นะครับ
อ่ะอ่ะ
อา บางที
ตัดให้ก็ได้
บาง
ตัดให้ก็ได้นะ
ครับ
ค่ะ
อืม
บางทีก็ไปต่างประเทศ
อืม
แล้วก็มาเลขไทยเราได้เหมือนกันนะคะ
อืม อ่ะแค่นี้แหละ
อืม ครับ
ที่เหลือก็ไปทำเอาเองเด้อ
ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะฮะ
สาธุนะคะปู่
อืม
ให้มันอยู่ตัวนี้เด้อค่ะปู่
อืม
งวดวันที่ สิบหกสิงหา
แต่แค่นี้แหละนะไอ้ตัวเดียวก็ไปตัดหน้าตัดหลังให้แล้วก็ไปตัดอีกก็ได้นะใครอยากตัดแบบ
ค่ะ
อ๋อ
ไหนก็ตัดเอา
องค์ปู่เวทองค์ปู่เวทท่านเขียนให้แต่เดิมทีองค์ปู่เวทท่านท่านเคยให้ไหมครับแม่
นะ
เคยที่ลงที่ลงมาตีทะเบียนรถถูกสามตัว
อ๋อ องค์ปู่เวทเคยให้ถูกสามตัว
อืม
อืม
ค่ะ
<chuckles>
ที่มันเคยมาตกท้ายรถ
ครับ
ปู่พิราบไม่รู้
อืม ปู่พิราบไปไหนครับปู่
ไปทำภารกิจของท่านนะ
อื
อืม
มครับ
ภารกิจของท่านเยอะ
ครับ
ช่วงนี้เยอะมากอืม
อืม
อืม
ส่วนใหญ่เลของค์ปู่พิราบมันชอบไปออกต่างประเทศอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
อืมมันก็ไม่เสมอไปนะ
อืม
บางทีก็มาไทยบางทีก็มานอกนะ ต่างประเทศใช่ไหม
อ๋อ ครับ
อืม
บาง
บางทีก็มาไทยบางทีก็มานอก
ท่าน อืม ท่านผู้ชมคอมเมนต์ สามศูนย์เก้า
อืม
ก็
เออ
อืม
สวยเหมือนกันนะคะ เลขหกกับเลขเก้านะคะท่านผู้ชม
อืมอืม
มีท่านผู้ชมบอกสามศูนย์เก้ากับ สามหนึ่งเก้า
อืม เอาสามหนึ่งเก้ากันไว้นำเนาะ
เออเอาสามศูนย์เก้ากับสามหนึ่งเก้า
อืม
ค่ะ แต่ว่าตัวตัวที่ปู่เขียนให้คักๆนี่
กันไว้
อืม
สิเป็น
สามศูนย์เก้า
สามหกศูนย์
เออสามหกศูนย์
อืม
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 งั้นก็เขียนสาม
อืมใครเห็นแบบไหนก็ เอาแบบนั้นแหละนะ
เออสามหกศูนย์กับสามหกหนึ่งก็ได้
อืม อืม
เออ
อืม ไม่จำเป็นต้องเอาตามที่ปู่บอกก็ได้
อ๋อทำไมล่ะครับปู่แล้วแต่บุญ
นะ อืมเพื่อใครเห็นใครเห็นแบบไหนที่เขียนไปรอบแรกเห็นแบบไหนก็ไปตีเอาใจเย็นเย็น
ครับ
อืมใจร้อนไม่ได้ฮะ
อืมครับ
สามหก อืม
มันตีได้หลายแบบนะอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ อืม
มีเลขตัวหนึ่งแหละที่ตีเอาเอาเองตีให้ได้ตีให้ถูก
แล้วไอ้ ครับ
นะเด็กที่ปู่เขาให้ไปตรงนั้นนะไอ้เลขอะไรไทยๆน่ะใช่ไหม
อืมครับปู่
อืมอืม ไปตีเอานะจะเห็นเป็นเลขอะไรก็ใส่ไปเลขนั้นแหละ
ครับ
อืม
แค่นี้นี่
อืม
ให้มันอยู่ตัวนี้เด้อค่ะปู่สามหกศูนย์
อืม
ให้มาสามตัวนะคะปู่
กลับด้วยบ่ กลับด้วยเหรอ
อาจจะจะวงกลมมาอยู่สองตัวนี้กับตัวนี้
ครับแล้วก็แอดมินก็กลับหัวไว้ให้เลขปู่ด้วยนะครับผม
อืมอืมตามสบาย
กลับหัวเลขหกเป็นเลขเก้าเนาะ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบกลับหัวก็ไม่เป็นไรนะครับผม
อืมอืมอืม
สามหกศูนย์อ๋อจัดหนัก
อืมอืม เลขมันก็อยู่ในนั้นแหละนะ
ๆอืมครับ
อืม
อ๋อ
อืม
อันขออนุญาตคุณสุพินลงเบอร์โทรติดต่อไว้ให้แอดมินหน่อยครับ
อืม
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 ครับเมื่อกี้ก็ถามองค์ปู่ว่า
ใครอยากดูดวงก็ดูได้ เสริมดวงเสริมลาภเสริมโชคลาภก็ได้
ครับ
แต่ถ้าให้เสริมผ่านออนไลน์เสริมไม่ได้นะ ต้องทำกับตัวเท่านั้นนะ
อ๋อ ครับปู่
ค่ะ
อืมอยากให้สวดสะเดาะเคราะห์ออนไลน์ก็ไม่ได้นะ
อ๋อทำไมล่ะครับปู่
ต้องสะเดาะเคราะห์กับตัวนะ
ครับ
ถึงจะสำเร็จนะมันไม่เหมือนดูดวงนะ
ครับ
ดูดวงเราสามารถดูดวงผ่านออนไลน์ได้ นะ อืม
อื
แต่ทำพิธีต่างๆใดๆก็แล้วแต่บางพิธีเราทำผ่านออนไลน์ไม่ได้
ม ครับ
มันไม่สำเร็จนะอืม
อ๋อครับปู่มันไม่ดี
ไม่ได้ผลได้บ้างแต่ไม่สำเร็จบางอย่างก็ทำได้บางอย่างก็ทำไม่ได้
ครับ ครับ
อืม
อืม
นะ
ครับ
มันไม่เสมอไปนะ
อืม
อืม
ครับปู่
นะ
ค่ะ
แล้วอยากถามปู่อีกเรื่องหนึ่งครับปู่
อืม
อันเลขเลขตัวนี้มันมันลอยไหมครับปู่หรือมันมันอยู่นิ่งหรือว่ายังไงครับปู่
อืม เมื่อกี้มันมันมาอย่างงี้ มาอย่างงี้นะมันมาอย่างงี้ อืมมันอยู่แต่อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
อืมกิ่งไปกิ่งมาอย่างเงี้ยลอยไปลอยมาอย่างเงี้ย
อืม
อืมวิ่งไปวิ่งมาอยู่
มันวิ่งไปวิ่งมา
อืมอืมอืม
อืมครับ แต่มันยังยังยังนิ่งมันนิ่งไหมครับปู่
อืม
วิ่งไปวิ่งมาก็คือว่ายังไม่นิ่งใช่ไหมครับ
อืม นิ่งไหม อืม อืมมีตัวหนึ่งที่นิ่ง
อ๋อมีตัวหนึ่งที่นิ่ง
อืม
ตัวไหนคะปู่
ตัวแรกนะ
ตัวแรก
อืมนะ
อ๋อ
อ๋อครับ
ที่เขียนนะ
เลข สาม ใช่ไหมคะ?
อืมอืมนะแต่ตัวที่มันวิ่งไปวิ่งมานะนะ อืม
อืมครับ
อืม
แต่ว่า เลขเลขวิ่งบางทีก็อาจจะไปออกต่างประเทศก่อนรัฐบาลไทยก็ได้
อืมอืมมันมีอืมใครเล่นเลขวิ่งก็เล่นไปนะ
ครับ
เล่นได้แล้วแต่เขาแล้วแต่ดวงวาสนาของแต่ละคนนะปู่กำหนดไม่ได้หรอกว่ามันจะออกนู่นออกนี่นะมานั่นมานี่นะอืมแล้วกำหนดไม่ได้ว่าใครจะถูกมั่งไม่ถูกมั่งอืม
ครับ ครับ
นะ อืม อืม อืม
อืม
ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อืม
ปูน้ำแดงจ้ะ ปู่ถวายน้ำแดง ปู่รับไหมไม่รับ
ปู่น้ำแดงอ๋อผมไม่ไม่รับน้ำแดง
อืม
อืมปู่ชอบหมากใช่ไหมคะ?
อืม เออปู่ได้หมากแล้ว
อืม
ครับ
นี่มากินได้
ค่ะ
กินได้
ได้ใช่ไหมครับปู่อ๋อครับ
ได้ไม่หวาน แล้วก็ไม่ฝาดเกินไป
ครับ
บ่แม่นเลขสิอยู่แล้วบ่เนาะ
อืม ไม่ถึงกับ
อืม
นะ
ค่ะ
ครับแล้วองค์องค์ปู่จะมาจะลงมาโปรดภัยลูกหลานอีกไหมครับองค์ปู่
อืม อืม
หรือว่าจะให้องค์ปู่พิราบมาครับปู่
อืมถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองเลยนะปู่ท่านไหนจะมานะปู่บอกไม่ได้นะ
ค่ะ
อ๋อครับ
นะ <chuckles> อืม
ก็ให้ปู่นะคะดลบันดาลให้เลขเข้านะคะ
อืม อืมอืมอืม
อืมครับปู่
ดู อยู่บ้านอะไรนะ
อืม ครับ
อืม
ยังไงก็
อืมบางที่มันก็กลับอย่างนี้
อืม
นะมันมีบาง
อืม
อ๋อ
ที่นะมันมาหน้ามาหลังนะ
ครับ
อืมนะ อืม
แบบว่าสลับตำแหน่งกันจั่งซี้บ่
อืม
อืมอืมอืมนะ
ค่ะปู่ อาจจะเป็นสามศูนย์หก
อืม
อย่างงี้ก็ได้เนาะค่ะ
อืมก็แล้วแต่คนจะมองเห็นนะอืม
ครับ
ค่ะ
อืมปู่ก็บอกไม่ได้นะ
ครับครับปู่
อืม จะให้ปู่มาบอกตรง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 เลยปู่เน้นให้หน่อยปู่เน้นไม่ได้นะ
อ๋
อืม
อืม
อ
อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน
ค่ะ
มันผิดกฎด้วยใช่ไหมครับปู่
อืมใช่ใช่ใช่นะ อืมแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนแต่ละท่านนะ
อืม ครับ
ใครดวงดีก็ได้ใครดวงซวยก็ได้ไปเออนะอืม
ครับปู่ เอายังไงก็ให้อันลูกหลานเนาะได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะปู่งวดนี้แก้แก้ตัวนะครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
งวดก่อนเลขปู่ไปออกต่างประเทศแต่ว่าคนถูกเยอะนะ
อืม
อืม
คนที่ถูกต่างประเทศกับปู่นะครับเยอะมากนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
แล้ว
ได้นะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่คนนะอืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตั้งแต่มาถ่ายพี่บัวนะคะ
อืม
อืม
หลุดน้อยมาก
ครับผม
อืม ก็คือถ้าใครตามตลอดก็จะได้ น่าจะได้อันนั้นอยู่นะ
อื
ได้กำไรอยู่นะคะ
มครับครับผม
อืมอืมอืม
อ่าถ้างั้นก็
อืม
รบกวนปู่แต่เพียงเท่านี้แหละเนาะ
ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณปู่หลาย
อืม
ๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทาง
อืมให้ให้ลูกหลานได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะปู่เนาะ
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ สาธุนะคะ
อืมอ่ะองค์ปู่ท่านจะไปแล้วนะครับอ่ะไปอ่ะองค์ปู่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
อืมครับก็คือองค์ปู่ท่านเข้ามาก็เหมือนปกติเลย
ค่ะ
แล้วก็เพียงแต่ว่าเสียงแล้วก็แบบลักษณะรูปลักษณ์นี่จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าองค์ปู่ออกไปแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมครับพี่บัว
ไม่มี
อ๋อเพราะว่าเหมือนองค์ปู่นี่อยู่กับตัวเราตลอดใช่ไหมครับพี่บัว
ก็ถ้า ถ้าช่วงไหนปู่ท่านไปนี่ท่านก็จะเงียบ ๆ ทางนี้ก็จะเงียบ ๆ ไป ทางล่างก็จะไม่รู้สึกอะไร ถ้าปู่ท่านไม่ได้อยู่
อื มครับ
ก็จะเงียบ ๆ อย่างเงี้ย แต่ถ้าปู่ท่านมานี้เราก็จะรู้สึกได้ บางทีก็จะมาในการหาวมาอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
ครับ
มา ท่านจะมาเตือน
อื
มาบอกให้เรารู้ว่าท่านมาแล้ว
ม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับผมก็คือท่านจะดันมาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับผมโอเคเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปสรุปแนวทางตัวเลขสำหรับท่านผู้ชมที่อยากดูดวงนะครับก็ให้ติดต่อเบอร์โทรพี่บัวได้เลยนะ
ค่ะ
ท้ายคลิป
ครับหรือว่าเออหรือว่าอยากจะ
นะคะเนาะ
ดู ดูได้ทั้ง ทั้งพี่บัว แล้วก็พ่อพี่บัวก็ดูได้
อ๋อปู่สมก็ดูได้
ค่ะ
ดูได้เหมือนกันค่ะ
นะครับ
แล้วแต่ว่า
เนาะ
บางคนเขาก็อยากดูกับปู่สมก็ดูได้
ครับผม
ดูได้เหมือนกัน
นะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่บัวมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่บัวครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็น้ำเหลืออยู่สี่แพ็คห้าแพ็คนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ก็คือส่วนที่เขาบริจาคมาตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าทางครอบครัวของพี่บัวนี่ก็อยู่กันหลายคนนะครับอยู่หลายท่าน
ค่ะ
แม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพี่บัวนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ